สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ3 ทุ่มเศษๆนะครับ 22 พฤษภาคม 2568 มีข่าวมาบอกอสมครับ วันนี้วันที่ 22 พฤษภาคม 2568 นะครับ สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยได้ขึ้นข่าวว่า จ่ายเงินสงเคราะห์ครั้งที่ 1 รอบรับรองพฤษภาคม 2568 ให้ทายาทสมาชิกเสียชีวิต 1,020 รายนะครับ โดยโอนให้ทายาทผู้เสียชีวิตวันนี้ 520,541 บาท 56 สตางค์ทายาทยังได้ไม่ครบนะครับ คิดเป็น 98% ของยอดเงินที่หักได้นะครับ สาเหตุที่ทายาทยังได้ไม่ครบ เพราะว่าเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 ที่มีการหัก 397 บาท 80 สตางค์ไปช่วยสมาชิกเสียชีวิตนั้น มีจำนวนสมาชิกที่หักไม่ได้เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ 23,838 คน นี่แหละ การหักไม่ได้ 23,838 คนนี่แหละ จึงทำให้ยอดเงินโอนได้เพียง 520,541 บาท 56 สตางค์ไปก่อนนะครับ ยังได้ไม่ครบนะครับ ยังได้ไม่ครบอยู่ 2% นะครับ คือถ้าได้ครบนี่ จะได้ 529,838 บาท 47 สตางค์แต่ว่าตอนนี้ยังได้ไม่ครบอยู่ 9,296 บาท 91 สตางค์คิดเป็น 2% ของเงินสงเคราะห์ที่จะได้รับนะครับ ก็ส่วนที่เหลือนี่แหละครับ สมาคมเขาจะตามหักจากคนที่ยังหักไม่ได้ในเดือนต่อๆไปนะครับ เมื่อหักได้อีกเท่าไหร่ เขาก็จะโอนให้ทายาทที่ยังได้รับไม่ครบอยู่นี้ โอนให้อีกภายในไม่เกิน 90 วันนับจากวันโอนครั้งแรก แต่ว่ายอดที่โอนเพิ่มเติมนั้น ก็จะเป็นยอดตามที่หักได้อีกจากสมาชิกที่ยังหักไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอการโอนเพิ่มเติมกันอีกต่อไปนะครับ ตอนนี้ได้ไปก่อน 520,541 บาท 56 สตางค์นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวจากสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยณ 22 พฤษภาคม 2568 นำมาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับคลิปนี้ข่าวอสมประจำวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับ สวัสดีครับ